ถ้าห่วงก็ไปนิพพานไม่ได้เลยสิ ต้องภาวนาไม่ให้ห่วงพระนิพพาน ถ้าห่วงพระนิพพานก็ไปไม่ได้ ไปพระนิพพานไม่ได้
Shouldn't be concerned with nirvana or attaining nirvana. If you are, then that in itself will prevent you from gaining nirvana.
So what should a monk's main concern be?
ฉะนั้นพระควรจะมีมุ่งหมายอย่างไรครับ
ฮะ
ฉะนั้นพระจะควรมีมุ่งหมายอย่างไรใน
มีความมุ่งหมายทางการปล่อยวาง
The aim is to let go.
เออ
So you have to let go, but without striving to let go.
ฉะนั้นต้องปล่อยวางแต่ว่าไม่ไม่ควรจะปรารถนาการปล่อยวาง
ใจปรารถนาไม่ได้ นี่ปล่อยวางปล่อยวางไม่ปรารถนาสิ่งใดทั้งนั้นนะว่าง ว่าง
That's right. You
หมด
should let go without without desire.
หมด ถ้ามีอยู่ก็ไม่ใช่พระนิพพานเลยสิ